สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ วันนี้มีไข่มดอาหารชั้นสูงมานำเสนอพี่น้องป้องปาย วิธีทำแปะไว้ให้แล้วนะคะเฮ็ดให้แล้วเด้อ สวัสดีค่ะมื้อนี้อาหารตามเป็นคนชั้นสูงนะคะ วันนี้จะก้อยไข่มดแดงนะคะ นี่นะคะขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ ผักชีฝรั่งหรือผักหอมเปรย์ต้นหอมมะนาวจ้าพริก หอมแดงพระเอกของเราคือไข่มดแดง น้ำปลาพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็ผงนัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะจ๊ะนะจ๊ะตอนแรกนะคะเราก็หั่นหอมแดงก่อนเด้อพี่น้อง หั่นหอมแดงได้ตามปริมาณที่ต้องการก่อนนะคะ ที่มีที่ต้องหั่นก็คือ ผักชีฝรั่งต้นหอม หอมแดงผักพริกสดนะคะ นี่เราหั่นทุกอย่างหั่นนะคะ หั่นเตรียมไว้รออันนี้แอคเซมให้เบิ่งซื่อๆว่าหั่นจั่งซี้นะคะ พี่น้อง แต่จำนวนมากน้อยผู้ใดก็แล้วแต่เลยจ้ะอยากได้ส่ำใดก็หั่นเลยจ้ะ นี่เจ๊อ๋อย หอยใหญ่นะคะ หั่นพอเป็นพิธีนะคะ จ้าพริกสด หั่นให้ผู้ใดมักเผ็ดก็กรุบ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 นะคะ เดี๋ยวจะหน่อยเข้ามาเบิ่งขั้นตอนการปรุงนะจ๊ะจ้าขั้นตอนการเตรียมนะคะเอาไข่มดแดงไปลวกน้ำก่อนเด้ออันนี้สิเฮ็ดถ้วยอเจาะเด้อพี่น้องป้องปายนะคะ โอ้ลืมอันนึงเด้ออย่าพึ่งนะคะพี่น้อง อันหนึ่งอันนออันหนึ่งอันนอนั่นก็คือเกลือต้องใส่เกลือตัดน้ำด้วยพี่น้องใส่เกลือจักหน่อย หอมแดงพริกนะคะลงไปนะจ๊ะบีบมะนาวใส่นิดนึงให้มันออกสมนะคะของหน้าบ้านพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่จ้ะมะนาวข้าวคั่ว พริกป่นนะคะ ตามชอบใจ อันนี้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่กะมักรสใดก็ใส่รสนั้น น้ำปลากะประมาณเอานะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง เอ้ยน้ำปลาแดก น้ำปลาร้า เพราะมันมีรสนะ แล้วก็โคเลโคเล มีคนถามเจ๊อ๋อยหอยใหญ่เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ว่าโคเลโคเลคือหยัง โคเลโคเลก็คือคนนั่นแหละพี่น้องป้องปายเอ้ยเป็นไงคะสีสัน จัดว่าเด็ด สวยงามตามท้องเรื่องบ่คะ สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะอาหารนะคะ นี่จ้า มื้อนี้เป็นบุคคลชั้นสูง <laughs> ผักกระโดน อะไรเนี่ย แตง อะไรนะคะ ต้นหอม โอ้ยภูมิใจนำเสนอ เป็นเลยคะ สวยงามตามท้องเรื่อง แต่ว่ารสชาติของเจ๊อ๋อย ของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ กระติบข้าว เอาข้าวร้อนๆเลย โอ้ย เห็นอายปะจ๊ะ เห็นมั้ยเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ย ร้อนมาก เอาไว้ก่อนนะ ซิมก่อนนะ อร่อย ผักกระโดน บ่ว่าหลายยายห้างกินเลยจ้ะ ฤดูกาลนี้ต้องกิน อร่อยมาก ไข่มด มันแพง หากินยาก
ไปเซเว่นไปเอามา แซ่บบ่จ้า
อร่อยค่ะ อร่อยที่สุดเลย กินกับนี้ยิ่งอร่อย มะแตง ฝูงบินต่ำก็ยังของกวนเจ๊อ๋อยตามเคย จะสั่งเนาะ <laughs> ดู
พี่ของผมสิขอลูกเลยเนี่ย เลือดมันไหลอ่ะ
อร่อยมาก ผ้าห่ม
มันจะคลอดแล้ว
เลยเราไปเพื่อไอ้กวนนะ สิเอากล้องไปอ่านเลยพี่น้อง มากวนเฮาดีนักเนาะ เนาะ อร่อย ดู มาพริกแดงๆ กระโดน เพื่อว่าเข้ากันกับไข่มดแดง เจ๊อ๋อยกินแล้วมันฝาดฝาด มักอันนี้ มักบักจาก บักจาง
ไอ้เรื่องหนุ่มตกแล้ว ไม่ ของเอามันจะหามันจะพังเอามาใส่เล่นไม่ได้ ตรงไหนที่มันแรงๆมันชอบเอามาเล่นนะ
เพิ่งคือกลับกล้องให้น้อง มีแถวมีคนมากวนแถวนี้ล่ะ ย่างสากกล้องผู้สาว แซ่บ ใครเห็นผักกระโดนก็จะรู้แล้วว่าเป็นไข่มดแดง จักหน่อยก็จะเป็นผัก บักเงาะบักหยังเกาะ บักม่วง บักไส้หลางมากวน เมื่อกี้สาวใหญ่ ไข่แตกกุ๊บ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  สูงบินต่ำยังคงกวนอยู่ เผ็ด เผ็ด สมอยาก อร่อย เจอบักพริกเลยจ้าเผ็ด <laughs> ไข่มด แกงใส่ปากก็แซ่บเด้พี่น้อง ทอดใส่ไข่ก็แซ่บแต่อร่อยสุดก็คือก้อยไข่มดแดง เผ็ด เผ็ด หายังแก้มแบบนี้ เผ็ด เดี๋ยวจะ วางไว้ก่อนนะ เผ็ดไหมจ๊ะ เฮ้ย งามงามพี่น้องเบิ่ง เขาจะแก้เผ็ด <laughs> หวาน ไข่มด ไข่มดกับเผ็ด ต้นไม้ยายอ๋อยยายอ๋อยหอยใหญ่ เป็นนี่ละจ้ะ มุมหน้าบ้าน อีกจะเปียงเลยเด้อ <laughs> ยังบ่เซาเผ็ด อร่อย อร่อย ว่าแม่นยามมัน ยามมันนี่กิโลละ7 บาท 3 โล 20ว่าซั่นนี่หน่วยนี่พี่น้อง ครึ่งโล 50 บาท <laughs> อยากกิน โอ้ย แซ่บ หมดเกลี้ยง ไม่เหลือ หมดอาลาด ลาแล้วเด้อจ้า จบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ลาแล้วค่ะ พูดค่ะ จุ๊บ